หนาวไม่หนาวดูสิกุญแจ กว่าจะไขได้นะคะ มันแข็งไปหมด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นคลิปมาก็เอาแล้ว <laughs> คือพายุหิมะเข้านะคะ ทุกอย่างก็จะขาวโพลนแบบนี้เลยเพื่อนๆ สิ่งที่เคยทำอะไรมา มันก็ผิดพลาดไปหมดนะคะเพื่อนโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะ เต็นท์ที่ดีก็ทรุดยุบตัวนะคะ ต้องซ่อมต้องต่อผ้ามันหน่อยนะคะโอ้ยนะคะ ไม่ใช่ง่าย ๆ เห็นไหมคนจะรวยมันไม่ใช่ง่าย ๆ <laughs> ขอหัวเราะหน่อยเถอะเพื่อนๆเอ้ยนะคะ คลิปนี้เราขึ้นชื่อไว้ว่า จะพอแค่นี้หรือจะไปต่อนะคะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ วนไปวนมานะคะ ป่วงนะคะ อันนี้นะคะเป็นบ้านอ้อนนะคะ บ้านของสามีนะคะที่สวีเดนนะคะ เสร็จแล้วก็ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นที่ใหญ่พอสมควรนิดนึงนะคะความเร็วที่คนขับก็ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ปานกลางเนาะไม่ได้เป็นเส้นใหญ่เวอร์นะคะ ก็เลยกะว่าจะเอารถวางมาตั้งไว้ตรงหน้านี้นะคะ แล้วก็ขายอาหารไทยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ผู้คนก็อยู่พอประมาณใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ลองดูแล้วนะคะ แต่มันก็ประสบปัญหานะคะ ดูซิคือ มันหนาวนะคะหนึ่งหน้าหนาวมันหนาวมากนะคะ การที่จะขายอาหารในรถวังก็คือต้องเปิดเครื่องทำความร้อนไว้ตลอดเวลานะคะอ้อนก็เลย ไม่ได้คิดตรงนี้ตอนแรกนะคะ กะว่าจะปังกะว่าจะขายดี <laughs> แต่ก็ไม่ได้กะขนาดนั้นนะก็เผื่อไว้50-50แล้วนะ แต่พอมาคิดทบทวนดูนะคะ มันก็ไม่ไหวไงปิดไปดีกว่านะคะ ช่วงหน้าหนาวนะ แต่ว่าช่วงนี้อ้อนตกงานอีกแล้วไงเพื่อนๆก็เลยมาคิดดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในวังกันดีกว่าเนาะนะคะ ขนาดกุญแจก็ฟรีซนะคะ หนาวเหน็บเต็มไปด้วยเกล็ดหิมะนะคะ คือตอนนั้นอ้อนจะไม่ขายงั้นก็เลยเก็บกวาดของไปเกือบหมดเลยนะคะ พวกซอสพวกเซิร์ชมันจะอยู่ไม่ได้ไงเพื่อน เดี๋ยวเราไม่เปิดไฟดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะคือไม่รู้เหมือนกันเรื่องไฟนะ ไม่ได้ใช้มานานแล้ว แต่มันก็ดีอยู่นะ มันยังดีอยู่นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ต้องเก็บไว้นะคะ เหลือไว้แค่ที่มันจะไม่ฟรีซไม่เป็นอันตรายนะคะ โอ้ยดูสิเพื่อนๆมันเป็นหิมะเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมดเลยนะคะเพื่อน เกล็ดหิมะนะคะ ความเย็นมันเข้ามาหมดนะคะ ทุกอณูนะคะเพื่อนๆ ที่เหลือก็คือเป็นของที่มัน เขาเรียกว่ามันจะไม่สามารถเป็นน้ำแข็งได้นะคะ วันนั้นนะคะ อ้อนลืมไปนะคะ เอาพวกกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วลืมเอาออกนะคะ มันระเบิดหมดเลยเห็นไหมเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปต่อหรือจะยังไงสู้ๆกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เอาบรรยากาศข้างในวังที่ปิดเอาไว้แล้วไม่ได้ใส่เครื่องทำความร้อนมาให้เพื่อนๆดูนะ โอ้ หนาว อันนี้ขนาดว่ามันยังไม่ได้หนาวที่สุดนะ บางวันมันจะหนาวกว่านี้อีกนะเพื่อนๆ โอ้ย แม่จะเป็นลมนะคะเพื่อนๆ ดูวิวทิวทัศน์ไปกันแล้วกันเนาะ